อืมคือเราใส่ไปให้นิ่งๆอย่างนี้เลยนะฮะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี โดโด้นะคะ ที่น่ารักทุกคนนะคะป้าติ๋มถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ขอให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะคุ้มครองเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ อย่าจนอย่าเจ็บนะคะ เป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับเพื่อนๆครับโดครับสวัสดี เอฟ ซี ก่อนหันมาทางนี้
อันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีพาเที่ยวพอดูกินตบาในทุกทุก
พูดช้าๆสิ
ช้า
สวัสดีครับพูดช้าๆพูดค่อยๆอ่ะ
ช้าช้า
สวัสดีครับใหม่
สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพอลูกเที่ยวกินตามสบาย ในทุกทุก
อ่านะครับ พยายามให้เขา
โดต้องเป่า
สบตา
โดต้องเป่าก่อนนะร้อนนะ
นี่สวัสดีครับป้าติ๋มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ป้าติ๋มยกอะไรมาเนี่ยถ้วย
เพื่อนเอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอโอกาสสวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ
อืม
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
อ่า ใช
อย่าจนอ่ย่าเจ็บแค่นี้พอละค่ะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ป้าติ๋มเอาน้ำอะไรมาให้
น้ำมะตูมค่ะ วันนี้ป้าติ๋มทำน้ำมะตูมให้ทานนะคะ ร้อนๆ
ร้อนๆนะ
ทำเองนะคะ
กินร้อนดีที่สุดตอนนี้โดโดชิมน้ำมะตูมป้าติ๋ม โดครับอาโดมานั่งตรงนี้ชิมน้ำมะตูมป้าติ๋มก่อน อืม เป่าก่อนนะ <laughs> เป่าก่อนนะเป่าก่อน กินน้ำมะตูมร้อนๆครับวันนี้
อืม เห็นไหม
ร้อนไหม อ่าร้อนอ่าเป่าก่อนนะ ป้าติ๋มต้มน้ำมะตูมต้อนรับ
น้ำตุ่ม
อ่าเป่าก่อนโดเป่าก่อนยังร้อนอยู่ อร่อยไหมพี่โด
เอ้ย เอ้ยหน่อยครับ
พระเจ้า
หยดหยดหยดมา
อืม ไปงั้นเดี๋ยวเข้าครัว นี่เดี๋ยวผมของผมเดี๋ยวตั้งให้ให้หายร้อนก่อนนะฮะ โดเป่าก่อนไม่ต้องรีบเอาวางรอไว้ก่อนก็ได้ครับ อืม แหมวันนี้ ป้าติ๋มกำลังเตรียมอะไรในครัว นี่ครับ มาดูกันป้าติ๋ม วันนี้มีเมนูอะไรให้เพื่อนๆทายนะมาดู นี่ครับ หอมหอมเหมือน เหมือนอะไรล่ะมีหอมแดงอ่ะ
ต้อง
หอมสวัสดีครับป้าติ๋มครับ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆโดโด้พาเที่ยวนะคะที่น่ารักทุกคนนะคะ เออ วันนี้ป้าติ๋มไปตลาดเจอมะดัน นะคะ เจอมะดัน ป้าติ๋มอยากทำมะดัน เออสายบัวต้มกะทิแต่ใส่มะดันนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใส่น้ำมะขามเปียกก็ได้
อืม อืม
นะคะ แต่ทีนี้อยากป้าติ๋มอยากใส่มะดันเพราะมันจะอร่อย
และและอันนี้คืออะไรฮะเนี่ยอันเนี้ย
นี่คือมะดันที่มะดันสดที่เราไปซื้อที่ตลาดบ้านใครที่ปลูกมะดันนะคะเอามะดันเนี่ยที่แก่ๆเนี่ยแก่อาจารย์เม็ดจะเป็นสีน้ำตาล
อืม
ใช่ไหมคะเวลามันแก่เม็ดของมะดันเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาล เราเอามาต้ม มาต้มจนเละแล้วก็ใส่กระชอน
อืม
กรองเอาเม็ดออก แล้วเอาน้ำของมะดันเนี่ยค่ะ
อืม
มาใส่แกงส้มมาใส่ต้มสายบัวมาใส่เอ่ออะไรอะปลาทูต้มมะดัน
อืม
อร่อยมาก
งั้นนี่นี่นี่คือน้ำ
น้ำของมะดันที่เราต้มนะฮะ
ฮะแล้วนี่
ค่ะ นี่คือเครื่องปรุงของของที่จะต้มสายบัว
เครื่อง อ๋อที่ผมหอมอยู่นี่นี่แหละ
ใช่ค่ะ หัวหอมพริกไทยนะคะ
อ
แล้วก็กะปิและเกลือนิดหน่อย
ืม
อันนี้นะคะป้าติ๋มจะสังเกตว่าป้าติ๋มจะตำหยาบหน่อย
อืมนี่นี่นี่
นะคะ ค่ะค่ะจะตำหยาบหน่อย
ในนี้ก็หอมแดงนะแน่นอนผมได้กลิ่น
ค่ะค่ะ หอมแดงหอมแดงป้าติ๋มขอเป็นหอมไทยนะคะ จะหอมมากกว่าหอมแขกนะคะ
อ่า พริกไทย
พริกไทยกะปิเกลือนิดหน่อยค่ะ
กะปิเกลือนิดหน่อย
ค่ะ
ตำหยาบหยาบอ่ะจ้ะ
ค่ะ ส่วนปลาทูที่เราจะใส่นะคะ เราป้าติ๋มใส่ปลาทูนึ่ง สาเหตุที่ใส่ปลาทูนึ่งเพราะว่า
อืม
ป้าติ๋มชอบทานปลาทูนึ่งแต่บางคนจะคาว
ครับ
นะคะ สาเหตุที่ที่เขาไม่ไม่ใส่นึ่งเขาใส่ทอดเพราะเขากลัวคาว เรามาทำให้หายคาวก่อน
อืม
นะคะ นึ่งนะคะ
อ๋อแต่นี่นี่นี่ก้างไม่มีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ เราจะเลาะหมดเลยนะคะค่ะ
อ๋อเคลียร์เคลียร์ก้างเคลียร์อะไรแล้ว
ค่ะค่ะเพื่อสะดวกในการทานนะคะ
แล้วนึ่งอีกทีหนึ่ง
เรานึ่งอีกที น้ำที่นึ่ง
อ๋อ
นะคะ
นี่คือเคล็ดลับ
เป็นน้ำใช่ค่ะ มันจะไปดับคาวทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำปลากระพงนึ่งมะนาวปลาหมึกนึ่งมะนาว น้ำสมุนไพรอาจจะเป็นโหระพาก็ได้ตะไคร้ใบมะกรูดข่าอะไรซึ่งเราไม่นึ่งด้วยน้ำเปล่า
อืม อืม
ความความร้อนของสมุนไพรมันจะไปดับกลิ่นคาวทั้งหมด เดี๋ยวเรานึ่งก่อน
แต่วันนี้ป้าติ๋มกะเพรา
ใช่ค่ะใช้ป้าติ๋มใช้กะเพรานะคะ
แต่เมื่อกี้ป้าติ๋มบอกว่าที่จริงข่าตะไคร้ใบมะกรูดสมุนไพรไทย
อะไรที่เป็นสมุนไพรใช้ได้หมด เราไม่นึ่งน้ำเปล่า เดี๋ยวมันจะดับคาวทั้งหมดนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวลองทานดู อย่างบางคนทานยำปลาทู เดี๋ยวคลิปหน้าป้าติ๋มจะทำยำปลาทูให้ทานซึ่งมันจะไม่คาวเพราะว่าเราเอาเราเอามานึ่งก่อน
อืม
โดยที่เอาน้ำสมุนไพรในน้ำเนี่ย มันมาดับกลิ่นคาวตรงนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเราก็นึ่งไปทางก่อนนะคะ
อ่ามานึ่งกัน
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามานึ่งไปทาง เนี่ยเรานึ่งก่อน
ปลอดก้าง
ค่ะ เราพร้อมทานนะคะ หัวกะทิ ช่วงนี้ป้าติ๋มจะใช้น้ำกะทิสำเร็จรูปหมดนะคะ เราติ๋มไม่ป้าติ๋มไม่ใช้กะทิที่ใช้มือลงไปสัมผัสอะไรไม่ไม่เอานะคะป้าติ๋มนะคะ
อืม ปลอดภัย
ปลอดภัยก่อนนะคะ
วันนี้ป้าติ๋มทำปริมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ยไอ้สายบัวนี่ประมาณ
สายบัวโลเดียวค่ะ
โลหนึ่ง
ค่ะ
ปลาทูกี่เข่งครับเมื่อกี้
ปลาทูป้าติ๋มใช้สามเข่งเข่งละหกเออสองเข่งเออเข่งหนึ่งมีสองตัว
อ่า
นะคะป้าติ๋มใช้
ปลาทูขนาดเข่งละสองตัว
ใช่ค่ะ
ใช้ สามเข่ง กะทิก็นี่นะกล่องหนึ่งหมดไหมพี่ป้าป้าติ๋มหมด
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะป้าติ๋มจะใช้หมดค่ะค่ะ
ประมาณกล่องหนึ่งอ่า
เดี๋ยวเราจะปรุงน้ำแกงให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะต้องการเข้มข้นเพราะว่าพอน้ำแกงเรียบร้อยเข้มข้นแล้วเดี๋ยวเราเอาสายบัวไปมันจะลงตัวหน่อยเพราะว่าน้ำของสายบัวมันจะออกนะคะ
อืม ครับ อันนี้ก็ก็
ค่ะ
กะทินี่เลย
ค่ะกะทินี่นะคะเดี๋ยวเรา
สายบัวนี่ป้าป้าติ๋มมีเคล็ดลับทำอะไรไหมเนี่ยดูดูสะอาดสะอ้านจังเลย
คือคือเราเราซื้อจากตลาดมันเนี่ยเขาจะลอกมาแล้วรอบหนึ่งเราก็เอามาตัดดูแล้วลอกแล้วก็เราก็
อืม
เขาจะตัดมันเป็นคืบๆอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์เราก็มาล้างน้ำเพราะว่าบางทีน้ำที่มันขังอยู่นะไม่เราไม่ทราบว่าเป็นน้ำในบ่อหรือน้ำอะไรเราก็มาแช่น้ำใช่ค่ะแล้วเราก็สลัดสลัดแล้วเราก็มาตัดแล้วช่วงที่เราจะทำเราก็ล้างอีกสักสองรอบ
ครับครับ อืม น้ำที่อยู่ในในในสายมันอะ อืมล้างน้ำเปล่าเนาะ
นะ ใช่ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ลองปรุงดูนะคะ
นี่นี่เอ่อมะดันกี่ลูกคะเนี่ย
เออมะดันนี่ป้าติ๋มใช้ประมาณ ลูกใหญ่ๆเนี่ยประมาณยี่สิบลูกได้แค่นี้ค่ะ
อืมได้แค่นี้
ค่ะถ้าเดี๋ยวเราเราเปรี้ยวไม่พอเราใช้มะขามเปียกเติมได้แต่
ได้ น่าจะพอเนาะ
มันก็เปรี้ยวนะ
อย่ากินเปรี้ยวมากเลย
แต่เปรี้ยวมะดันเนี่ยมันจะอร่อยกว่าเปรี้ยวมะขามแล้วแต่ชอบนะคะนี่ป้าติ๋มไปเห็นมะดันที่ตลาดค่ะก็เลยอยากทำตรงนี้ให้ทานดูบ้านใครที่ปลูกมะดันเนี่ยทำแล้วก็อย่างเงี้ยนะอาจารย์แล้วก็ใส่ถุงแช่ฟรีซไว้แช่ฟรีซไว้ประมาณนี้นะเดี๋ยวแกงแกงส้ม
อืมครับ อืม อืม
นะคะอาจารย์จะต้ม
ตะลิงปิงเหมือนกันไหม
มะดันไปจัดจ้านกว่าและเปรี้ยว
ดีกว่าครับ
ใช่จะมีกินก็เหมือนกัน
นี่ผมถามป้าติ๋มละเอียดนะเดี๋ยวจะมีใครดราม่าว่าถามมากเกินไปเปล่าพอถามน้อยถามน้อยก็มีคนบอกว่า ทำไมทำไมไม่ถามให้ละเอียด <laughs> ไม่เอาใจไม่ถูก
คือคือคือป้าติ๋มอยากเน้นว่าการทำให้ปลาไม่คาวเนี่ยมันมีเยอะแยะบางคนไม่ทานปลาเพื่อนป้าติ๋มเนี่ยถ้าปลาบอกว่าวันนี้ทำอะไรยำปลาทูว้า เหม็นเขาเหม็นคาวแล้วพอเรามาทำอย่างเนี้ยเขาจะทานได้ค่ะแล้วเดี๋ยวอาจารย์ดูว่ามันไม่เหม็นคาวไม่ว่าอาจารย์จะทานปลากระพงนึ่งมะนาวอะไรเราอาจารย์อาจารย์จะนึ่งด้วยน้ำเปล่าอาจารย์นึ่งด้วยน้ำสมุนไพร
อื ม ครับ
มันจะช่วยดับความคาวทั้งหมดนะคะแค่นี้อาจารย์ก็ไม่ต้องไปทำ
ป้าติ๋มใหญ่นั่นเลยผมเนี่ยนู่นอ่ะไม่มีนึ่งหรอกโยนใส่หม้อเลย
ใช่
<laughs> กางเกิ้งไว้
สำหรับเราที่เราทานปลาเป็นไงฮะอาจารย์ใช่ไหมคะสำหรับบางคนไม่ทานปลาเลยทำไงก็ไม่ทาน
ใช่ใช่ ผมว่าประเภทประเภทเข้าป่าเข้าดงลูกทุ่ง
พอเห็นปลาที่ไม่ทอดไม่เจียมไม่อะไรเขาจะแบบปฏิเสธทันทีค่ะเดี๋ยว
อ่านี่เราก็น้ำกะทิพอ
ใช่ค่ะ
ใกล้เดือดยังไม่เดือด
จ้ะยังไม่เดือดนะคะเดี๋ยวเราก็ผสมลงไปแต่เราก็เดี๋ยวจะรอ อันนี้มันเป็นอาหารไทยแท้ๆที่มันไม่ยากแล้วก็ใส่น้ำมะดันอร่อยมาก
อืม
อือฮะ บางคนไม่ทานปลาใส่กุ้งสดเลยนะคะอาจารย์เขาไม่ทานปลาเด็ดขาดเลยฮะเขาจะใส่กุ้งสด
อ๋อ แต่สายบัวมันผมก็เห็นนะสายบัวปลาทูสายบัวปลาทูเนาะ
ใช่มันมันมันจะเป็นของโบราณที่คู่กัน
ครับ
อันเนี้ยบางทีบางตลาดที่ป้าติ๋มซื้อเนี่ยบางทีไม่มีสายบัวนะคะอาจารย์เผอิญบังเอิญเมื่อวานเนี่ยไปเจอมันก็เลยลงตัวมาดันกับสายบัวถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยป้าติ๋มจะใช้ไหลบัวนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเป็นเมนูที่จัดเข้ามาอยู่ในในในจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยป้าติ๋มมีนะคะมีเมนูนี้
อืม
แต่ขอบอกเลยว่าถ้าไม่มีจริงๆที่ตลาดจำเป็นต้องใช้ไหลบัวไหลบัวต่างกับสายบัวตรงไหน แข็งกว่า กรอบกว่า
มันจะเป็นเส้นเล็กๆหน่อยไหมอ่า
ใช่ขาวๆอ่ะ
อ่าอ่า
สายไหลบัวอยู่ในใต้ดินนะคะแต่สายบัวนี่มันอยู่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาอยู่บนดินแล้วเข้าใจไหมฮะเข้าใจไหม
ครับ ใช่อ๋ออ๋อนี่เนี่ย ป้าติ๋มไม่พูดผมก็ถามแหละ
ค่ะแต่เสร็จแล้วอันเนี้ยมันจะนุ่มและนิ่มกว่า
<laughs> อืม
ไหลบัว นะไหลบัวจะกรอบบางคนเอาไปตำส้มตำ
ไหลคล้ายๆเหมือนเป็นรากมันเนาะใช่ไหมฮะ
ใช่มันมันยังอยู่ใต้ดินอยู่มันกำลังจะโผล่ขึ้นมาพ้น
อื ม
ให้มันพ้นน้ำฮะและให้มันพ้นดิน
ถ้าโผล่ขึ้นมาก็กลายเป็นสายบัว
ใช่ใช่ฮะ
อยู่ใต้ดินอยู่ใต้โคลนก็เป็นไหลบัวแข็งกว่า
ใช่ ไหลบัวฮะ ใช่กรอบกว่าฮะอาจารย์ค่ะมันจะต่างกันอย่างนี้ฮะ
กรอบกว่า อืม อันที่ที่เมื่อกี้พูดว่ามีในเมนูอะไรเพื่อนๆฮะก็
ค่ะ
อ่าอ่ามีหลายคนอาจจะเพิ่งเข้ามาตอนนี้สมาชิกผมใกล้สองแสนแล้วนะมีคนใหม่ๆเข้ามาป้าติ๋ม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพูดประชาสัมพันธ์เพื่อนๆจะหาว่าพูดมากว่า
ยินดีด้วย ค่ะ ค่ะ
คือป้าติ๋มมีคนถามนะร้านป้าติ๋มอยู่ไหนคือป้าติ๋มไม่ไม่ไม่ได้มีร้านเนาะ
ค่ะ ไม่มีหน้าร้านนะคะ
ป้าติ๋มยังไงป้าติ๋มพูดเลยครับ
ค่ะป้าติ๋มไม่มีหน้าร้านนะคะแล้วก็ป้าติ๋มทำตามออเดอร์เท่านั้นนะคะสมมุติว่าจะทานอาหารของพรุ่งนี้วันนี้ต้องสั่งป้าติ๋มไม่เกินเที่ยงนะคะป้าติ๋มจะทำตามออเดอร์เท่านั้นไม่มีหน้าร้านนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
วิธีการจะสั่งข้างล่างคลิปนี้ผมมีลิงก์ที่จะเข้ากลุ่มไลน์
ค่ะ มีเบอร์ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้
อ่ามีเบอร์โทรศัพท์นะฮะโทรมาก็ได้หรือว่าด้านล่างคลิปทุกคลิปอ่ะที่เป็น
ค่ะ
เอ่อของป้าติ๋มเนี่ย จะมีลิงก์กดปุ๊บจะวิ่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ครัว ป้าติ๋ม ก็ก็ไปดูเมนูจะถามไทยเอ่อจะสั่งป้าติ๋มก็ตามที่ป้าติ๋มพูดได้เลยครับ อืม อ่า เหมือนกับป้าติ๋มเปิดไม่ไม่ให้ไฟมาแรงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคือคือป้าติ๋มจะไม่เน้นการแตกมันนะคะ
อ๋อไม่มันไม่ให้แตกมัน
ค่ะ ไม่ไม่ไม่มีการแตกมันส่วนใหญ่อาหารที่ป้าติ๋มทำจะสังเกตว่าป้าติ๋มจะไม่เน้นการแตกมันไม่ต้องเคี่ยวกะทิให้แตกมันมาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่เน้นเท่าไหร่เพราะว่า
จำได้ว่าป้าติ๋มเคยพูดว่าที่ป้าติ๋มใช้กะทิกล่องเพราะ ไม่มันไม่แตกมัน
มันมันแตกมันยากกว่า
เหมือน แตกมันยากกว่าอืม
ค่ะมันแตกมันยากกว่า แล้วก็บางทีเราได้มาจากตลาดอย่างเงี้ยอาจารย์บางทีเราจะไม่ได้รีบทำมันจะมีกลิ่นที่มัน
อืม
อากาศร้อนๆนะคะเมืองไทยบางทีแบบเขาคั้นมันด้วยน้ำไม่ได้
ครับครับ ไม่รู้น้ำอะไรอืม
อย่างเงี้ยฮะแล้วมันแล้วก็เลยไม่สะดวกแล้วยิ่งช่วงนี้จะป้าติ๋มจะ
คือถ้าไม่ใช่
save กันที่เอามือไปสัมผัสซึ่งโอเคเราทำความร้อนแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วร้อยองศาอยู่แล้ว
ใช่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  ครับ อืม
แต่มันมันสบายใจป้าติ๋มมากกว่าค่ะ
ฮะ อืมปลาทูที่นึ่งนี่อยู่นี่ครับ
ค่ะ
อืม อันนี้ผมบอกให้ป้าติ๋มถอดหน้ากากนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
เพื่อนๆไม่ได้เจอแต่ตัวผมนี่เพื่อนๆเนี่ยดู <laughs> เดี๋ยวจะหาว่า
ดีมากค่ะ
อาจารย์ปิยะพูดมากเอ่อแล้วอะไรหรือเปล่าเนี่ยนี่
แล้วอะไรลงไปหรือเปล่าใช่ไหมคะเสร็จแล้ว
ฮะเสียงอู้อี้เพื่อนก็ทนหน่อยนะ
ค่ะเสร็จแล้วเราใส่น้ำมะดันลงไปเลยนะคะนี่ค่ะ
นี่มา น้ำมาดันน้ำมาดันน้ำมาดัน
น้ำมะดันจะเข้มข้นแบบนี้นะคะเพราะว่าเราเคี่ยวจนเปื่อยแล้วเราก็ไปกรองในกระชอนเอาเม็ดออกมันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะเราใส่ลงไป เราแทนน้ำมะขามเปียกนะคะเนี่ยค่ะ
แต่ตอนนี้หอมหอมกะเพรา
เราเราเน้นเปรี้ยวหวานนะคะ
<laughs> อืม
อันนี้ป้าติ๋มใส่กะปิเค็มแล้วเกลือเค็มแล้วเดี๋ยวเรามาชิมก่อนนะคะแล้วก็ค่อยค่อยปรุงกันนะคะว่าเราต้องการเค็มขนาดไหนนะคะ
อ่าเรื่องเค็มนี่
ใส่น้ำตาลไป
เรื่องเค็มนี่อยู่ในกะปิแล้ว
อาหารไทยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ป้าติ๋มใช้น้ำตาลปี๊บนะคะไม่เน้นเรื่องน้ำตาลทรายถ้าน้ำตาลทรายป้าติ๋มแนะนำให้ใช้ แบบขนมบางอย่างต้องใช้น้ำตาลทรายนะคะอาจารย์เดี๋ยวติ๋มจะทำข้าวโพดเปียกให้อาจารย์ทาน
อืมครับ อืม
นะคะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าเราทำไมถึงใช้น้ำตาลอะไร น้ำตาล light sugar นะคะ เราเอาน้ำตาล light sugar
นี่นี่หม้อนี้มันมันกระ
ค่ะมันจะนั่นแล้วค่ะ
มันก็ เนี่ยเมื่อกี้ผมได้กลิ่นกะเพรา
ค่ะมันจะไม่มี
<laughs> มันไม่คาวแน่ฮะมันกลิ่นกะเพราเนี่ยฮะเดือด
ค่ะ ค่ะ ค่ะมันจะมันจะ ตะไคร้ใบมะกรูดอะไรก็ได้ที่เป็นสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ใช่ ดับคาวดับคาว
ค่ะ บางคนชอบพริกไทยเยอะๆให้เผ็ดร้อนๆก็ใส่พริกไทยเยอะนะคะอันนี้ป้าติ๋มใส่พริกไทยขาวป้าติ๋มไม่ได้ใส่พริกไทยดำแล้วแต่ชอบนะคะ
อืม
มันจะไม่ได้กลิ่นของคาวของปลา
ใช่ กินของป้าติ๋มนี่ไม่ต้องกลัวก้างด้วย
บางทีเนี่ยบางสูตรเนี่ยนะคะอาจารย์ก้างกับหัวเนี่ยเอาไปต้มเพื่อเป็นน้ำสต๊อกแล้วมากรองแล้วมาใส่
อ๋อ ครับ
นะคะ หวานกำลังอร่อย
โอ้ก็เลยเอาต้องเอาหวานตัดมาดัน
แล้วเดี๋ยวเอาเค็มใส่ลงไป
อันนี้ก็แต่งเอาตามชอบแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้
นะคะแล้วจะเอารสอะไรก็แล้วแต่แล้วค่ะอันนี้
แต่ของป้าติ๋มก็จะเป็นยังไงฮะหวานหรือเปรี้ยวนำ
เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวหวานค่ะแล้วก็เค็มน้อยน้อยกว่าค่ะเป็นอันดับสอง
ก็เปรี้ยวหวาน
ค่ะ
พอดีกันนะฮะ
ค่ะ โอเคโอเค
อ่าได้เรื่อง
อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะอาจารย์ปิดแก๊สเปิดไว้ มันไม่มีความคาวแล้วค่ะอาจารย์
อืม ตอนนี้มีแต่ความหอมมีกลิ่นกะเพรา หอมทะลุหน้ากากผมเลยฮะ สะบัดน้ำเยอะๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
น้ำมันค้างอยู่ในสาย
น้ำมันค่ะ
ปลาทูสวยมากเลย มันไม่ทำให้ปลาทูเละ ใช่ไหมฮะถ้าเรานึ่ง
เราเราเราไม่คนมันเราไม่คนด้วยนะคะอาจารย์
อ๋อเดี๋ยวตอนใส่เราต้องปลาทูที่หลัง
ค่ะพอเดือดแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยค่ะเราจะไม่
ที่หลัง อ๋อ ตอนนึ่งมันจะมีน้ำออกมา
อ่ามันจะน้ำไอน้ำมันจะหล่น
อืมคือเราใส่ไปให้นิ่งๆอย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
ไม่คนแล้วนะคะ ยังไงก็ไม่คาวนะคะ
หอมจังเลย
เดี๋ยวเสร็จพักถ้าต้องการสายบัวที่นิ่มกว่าเราก็นานหน่อยนะคะ
นะเรียบร้อย อันนี้นิ่มอาจจะชอบแบบนิ่มชอบแบบกรอบ
ค่ะ ค่ะแล้วแต่ชอบนะคะ
ก็อยู่ตอนตอนต้มใช่ไหมฮะแต่ว่าเราเราใส่ปลาทูตอนหลังเลย
ใช่ สุดท้ายเลยอาจารย์เพราะว่าเราจะไม่คนแล้วนะคะอาจารย์มันเดี๋ยวปลาทูเราแกะก้างด้วยนะคะอาจารย์
อืม ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันจะทำให้คาวแต่ไอ้คาวนะมันถึงว่าตรงเนี้ยเราตักไปได้เลยอาจารย์
อืม คือพอเราเห็นว่าเราพอละสายบัวเราเอาเอานิ่มประมาณนี้เราก็ค่อยใส่ปลาทูเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เดือดอีกทีก็จบเลยค่ะอาจารย์
ใช่ นี่ครับอืม สวยงามมากหอมมากยืนตรงนี้หอมมากนี่ครับ
ค่ะ
แหมต้มกะทิสายบัวของป้าติ๋ม
ปลาทู ใส่มะดันนะคะ อร่อยนะคะลองทำดูบ้านใครมีมะดันนะคะอย่าทิ้งนะคะเสียดายมาก
อืมครับ อืม
เนี่ยค่ะ
ตอนนี้หน้าบาดันเนาะนะ
น่าจะใช่ค่ะ ค่ะปลาทูก็ไม่เหม็นคาวนะคะอยากให้ลองทำดู
อืมครับขอบคุณป้าติ๋มครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปชิมเดี๋ยวไปให้คุณตั๊กชิมนะ
โอเคจ้ะ
ครับ หิ้วมาให้คุณตั๊กทานครับ นี่คุณตั๊กสวัสดี เอฟ ซี ยัง
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมนะคะว่าเป็นยังไง
นี่ครับ อืม
ชิมต้องชิมสายบัว
เขาเรียก อ่าตอนนี้
แกงกะทิสายบัว
สบายใจได้คุณก้างป้าติ๋มเคลียร์เรียบร้อย
ลองชิมกัน
สายบัวไอ้นี่นะคุณใส่ไอ้นะมันเปรี้ยวจาก มะดันนะ อืม เป็นไงรสชาติ ไม่ได้ใส่ส้มมะขามเลยเปรี้ยวมะดันอย่างเดียว
อร่อยมาก
เนอะ
มันเป็น
กินปลาทูหน่อยสิเนี่ย
มันคือรสกลมกล่อม
แล้วแล้วปลาทูเนี่ยป้าติ๋มรับรองว่าไม่คาวเพราะว่านึ่ง นึ่งด้วย น้ำที่นึ่งเนี่ยใส่ ใบกะเพราลงไปด้วย แต่มันเป็นปลาทูไอ้นี่นะปลาทูเข่งอ่ะ อ่าตอนนี้ถ้ากลัวคาวป้าติ๋มก็บอกว่า เอานึ่งก่อนในสูตรสูตรเคล็ดลับไม่ให้ไม่ให้คาว อืมแล้วก็เคลียร์ก้างเรียบร้อยไม่มีหัวไม่มีหาง เนื้อล้วนๆ เป็นไง
อร่อยมาก
กินได้อย่างสบายใจ เดี๋ยวผมขอชิมบ้างครับ สูตรนี้น่ารับประทานมากเพื่อนๆก็ มีเมนูวันไหนเพื่อนๆก็ด้านล่างคลิปเนี่ยนะฮะ ล่างคลิปเนี่ยมีลิงก์ มีลิงก์เข้า กลุ่มไลน์ เพื่อนๆก็เข้าไปในกลุ่มไลน์หรือโทรก็ได้ครับเบอร์อยู่ข้างล่างเนี่ยฮะ
อร่อยมากป้าติ๋ม
อืม
ป้าติ๋มทำสุดยอดแล้ว
อือหือ สายบัวกรอบกำลังดีเลยครับ
ทานไม่อยากวางช้อน
อืม สายบัวเนี่ยกรอบกำลังดีเลย เคี้ยวกล้วมกล้วมกล้วม สายบัวอร่อยมาก อร่อย อร่อย อืม นี่ครับเพื่อนๆ อืม ปลาทูไม่มีกลิ่น ไม่มีก้าง อร่อยมาก อืม งั้น คลิป ต้มกะทิสายบัวปลาทูนะครับ อร่อยมาก ขอบอก เพื่อนๆเข้าไปดูเลยครับ ถ้า วันไหนป้าติ๋มอยู่ใน อยู่ในเมนูของสัปดาห์ไหนนะ
อร่อยมากค่ะ
เพื่อนๆสั่งเลยครับ
ต้มกะทิสายบัวป้าติ๋มสุดยอดค่ะ
อืม ก็เจอกันคลิปต่อไปครับคุณตั๊กกินต่อให้อร่อยครับครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ครับ